สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวกางเกงใหม่เพิ่งซื้อมานะครับ เป็นแนวเด็กสเก็ตเลยนะครับผมก่อนที่จะไปดูกางเกงใหม่นะครับผมต้องบอกนิดนึงเกี่ยวกับสไตล์การแต่งตัว <laughs> ของผมเองนะครับ ถ้าใครได้ติดตามมานะครับ ผมจะใส่เสื้อผ้าที่มันไม่ใช่เด็กสเก็ตอยู่แล้ว เพราะว่าผมเริ่ม โดยที่ไม่ได้มาจากสเก็ตเองนะมาจากการถ่ายรูปนะครับ ก็จะเห็นว่า ผมจะมีกางเกงขาสั้นนะครับ แล้วก็เสื้อยืด แล้วผมเนี่ยก็จะใส่แค่อยู่ชุดเดียว คือผมมีชุดนั้นอะประมาณสี่ชุดเออเหมือนกันเดะ เวลาผมจะไปทำคลิปอะไรเนี่ย ผมจะใส่ชุดนั้นไปนะครับ ซึ่งบางคนอาจจะคิดว่าผมมีแค่ตัวเดียวนะครับ ยืนมีหลายตัวนะครับ เพียงแค่ว่ามันซ้ำกันมันเหมือนกันนั่นเองนะครับ ก็เพื่อ เพื่อที่จะแบบเราไม่ต้องไปไปใส่ใจเรื่องการ ใส่เสื้อผ้านั่นเองนะครับ เพราะผมเนี่ยไม่ค่อยแต่งตัวไม่เป็นนั่นเองนะครับ ก็พยายามที่จะให้มันง่ายที่สุดนั่นเองนะครับ แล้วก็แล้วก็ผมเนี่ยก็ไม่มีไอดอลหรือแบรนด์ที่ชอบอะไรทั้งนั้นนะครับ คือแบบไม่มีเลย เพราะว่าผมเนี่ย คือแบบเล่นทำวิดีโอสเก็ตก็จริงนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ดูวิดีโอสเก็ตนะครับ ดูวิดีโอสเก็ตก็ต่อเมื่อที่จะไปฝึกท่าอะไรสักอย่างเท่านั้นนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะสำหรับเบื้องต้น โอเค เดี๋ยววันนี้มาดูนะครับ เดี๋ยวผมจะแต่งให้ดูแล้วกันกับตัวใหม่กับตัวเก่านะครับ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้ดูว่าเฮ้ยชอบแบบเก่าหรือแบบใหม่นะ ก็เสื้อก็จะตัวนี้นะครับ แล้วสีที่ผมชอบก็คือสีแดงนั่นเองนะครับ แล้วก็แดงดำประมาณนี้นะครับ ที่ผมใส่อยู่นะครับ แดงดำ อันนี้คือจะเป็นตัวเก่านะครับ ตัวเก่าจะเป็นขาจ้ำนะครับ ผมชอบใส่แบบขาเล็กๆนะครับ ไม่ใหญ่มากแต่ที่ผมมีนะตอนนี้ที่ผมใส่ก็คือจะมีสีดำกับสีกากีตัวนี้นะครับ ที่ผมใส่อยู่ขาจ้ำนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็ถ้าจำไม่ผิดซื้อมาตัวละ สี่ร้อยห้าสิบบาท ใส่มาประมาณปีครึ่งแล้วนะครับสองตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูวันนี้ก็คือเป็นยี่ห้อดิกกี้ซึ่งผมยังไม่เคยใส่นะครับ ยี่ห้อนี้นะครับ แต่เป็นยี่ห้อที่นักสเก็ตชอบใส่นะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันดียังไงนะ <laughs> แต่ผมดูแล้วว่ามันแบบเรียบง่ายมากเลยนะครับ แบบดูเรียบเรียบเลยนะครับ เรียบเรียบ แต่เขาว่ามันทนอยู่นะครับ ดูสีดำไม่ค่อยดูสีน้ำตาลดีกว่า ผมซื้อมาสองสีเหมือนกันนะครับ เอามาเปลี่ยนกับ เอามาเปลี่ยนกับตัวเก่านะครับ ดิกกี้ Slim Fit นะครับ ตัวนี้ซื้อ เออมันเป็นรุ่นอะไร ดับเบิลยู อี แปดเจ็ดสอง นะ ยี่สิบแปดคูณสามสิบสอง นะครับ เพราะว่าผม เอ่อ ใส่ ใส่ไซส์ยี่สิบแปดอยู่ครับ แต่ว่าผมลองแล้วล่ะ มันเนี้ยมันใหญ่ รู้สึกว่าจะสามสิบสอง เลยนะครับ ซึ่งมันใหญ่ กว่าเอวของผมนะครับ แต่ว่าทางร้านเนี่ยเขาก็บอกอยู่แล้วแหละว่า เออมัน oversize นะ ประมาณสองไซส์นะครับ ถ้าผมเอวยี่สิบแปดใช่ไหม ก็ต้องสั่ง ยี่สิบหก <laughs> อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเขามีเล็กสุดน่าจะยี่สิบแปด ผมก็เลยสั่งยี่สิบแปดมา นี่นะครับ ใหญ่มากนะครับ เอว ไม่น่าจะยี่สิบแปด ไปเลย ยัง ไม่ ส่วนขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มันก็จะเล็กลง ไม่ใช่แบบกระบอกใหญ่ แต่แบบยาวมากนะครับ ต้องพับขา ส่วนด้านหลังก็เป็นแบบนี้นะครับ ด้านหลังมีกระดุมตรงนี้นะครับ กระเป๋าสอง อ้าว อันนี้ไม่มีกระดุมนะ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้มีกระดุม โอเค แล้วก็พอมันใหญ่ปุ๊บผมก็เลยสั่งตัวนี้นะครับ เข็มขัด เข็มขัด อันนี้ซื้อมาเส้นละสองร้อยครับ รวมส่งก็สองร้อยสี่สิบห้าบาท เออ ลืมบอกราคากางเกงตัวนี้ กางเกงตัวนี้ราคามัน สองพันเก้าสิบห้า นะครับ แต่ว่าผมซื้อมาตอนเซลล์ ถ้าซื้อสองตัวเขาจะลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เหลือตัวละประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด บาท ถ้า ถ้าไม่ผิดนะ ประมาณนี้นะครับ คือสองตัวเนี้ย สองพันห้าร้อย นิดๆนะครับ จาก สี่พัน นะ ก็รอซื้อช่วงเซลล์เอานะครับ ก็เป็นนี่นะของ Do It Again อะไรนี่แหละ Do It Again เฮ้ยแมว โอเค เดี๋ยวผมลองใส่อันเก่าแล้วก็อันใหม่ไปให้ดู แล้วก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับ ว่าชอบแบบเก่าหรือแบบใหม่นะครับ แบบ แบบใหม่ก็จะเป็น ค่อนข้างที่จะไปเด็กสเก็ตนิดนึงเลย เดี๋ยวผมไปลองก่อน
Check the mic and make sure it sound right, boy.
เอาละครับ นี่ก็คือกางเกงตัวใหม่ยังไงลองคอมเมนต์มาบอกกันนะครับ ว่าชอบแบบเก่าหรือแบบใหม่นะครับ ก็ต้องบอกว่าแบบใหม่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะยุ่งยากไปนิดนึง คือต้องใส่เข็มขัดนั่นเองนะครับ แบบเก่ามันไม่ต้องใช้เข็มขัดมันมีเชือกผูกอยู่แล้วนะครับ มันก็จะลำบากขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วก็ต้องมาพับขากางเกงอีกนะครับ ก็ต้องปรับตัวนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมค่อนข้างที่จะชอบความไม่ยุ่งยากนะครับ กางเกงไม่ต้องรีดนะครับ เสื้อไม่ต้องรีดอะไรเงี้ย คือแบบสามารถใส่ได้เลยอย่างเงี้ย ไม่ต้องมาอะไรยุ่งยากมากมายอะไรแบบนั้นนะครับ โอเค ลืมบอกไปเสื้ออันนี้ผมก็เป็นของดิกกี้เหมือนกันนะครับ ซื้อมาจากร้านดิกกี้ไทยแลนด์นะครับ สั่งมาจากในเพจดิกกี้ไทยแลนด์ ถ้าใครสนใจก็ ลองเข้าไปดูนะครับ มีโปรหรือมีเซลล์อะไรก็เขาจะมีเซลล์มาบ่อยๆนั่นแหละโอเค โดยส่วนตัวผมนะครับ ลองใส่แล้วมันก็ ก็โอเคอยู่นะ เพียงแค่ว่าตอนนี้มันยังแข็งอยู่นะครับ เพราะว่ามันเพิ่งเพิ่งใส่นะ มันก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ กีบยังอยู่เลยเห็นไหมครับ ต้องรีดออกก่อนนะ เพิ่งซักเอง ส่วนการเล่นสเก็ตก็คง ไม่แน่นะ เร็วนี้เร็วๆนี้อาจจะลองเข้าไปทดสอบดูว่าอาการเข้านี่มันหายดีหรือยังนะครับ คือตอนนี้ไม่อยากเล่นคือเพราะว่าเอ้ยผมเนี่ยหยุดมาแบบหลายเดือนแล้วไง แล้วถ้าแบบไปเล่นแล้วมันเป็นมาอีกเนี่ย คือแบบเราก็จะเสีย สอง สองเดือนกว่าไปเลยนะครับ เสียเวลาในการพักหยุดพักนั่นเองผมก็เลยยังไม่ได้เล่นในช่วงนี้นะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวไปเล่นสเก็ตให้ดูแล้วกันนะครับหลังวิดีโอ สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามชมก็ขอบคุณที่คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้าก็ยังสร้างสนาม Fingerboard Park นะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วอาจจะไปลองเล่นสเก็ตดู นะครับ ว่าขาเนี่ยมันมันหายหรือยัง เดี๋ยวลองไปทดสอบดูก็ไว้ติดตามกันนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันในวิดีโอหน้าอย่าลืมชีวิตเกิดมาแล้วออกไปใช้ซะ บ๊ายบาย
It sound right, boy.
Sound right, boy. Sound. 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 It sound right, boy. Sound.